นี่คือจอมยุทธเด้ เบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักหอยคัน แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มมัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เชียเซเฮ้ย เอ๊ะ เว้าง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มันสิวันซ่อนล่ะว่าเขาก็ปาทิบตัวบาดนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาดนี่สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ
เพิ่นว่าบ่ว่าเสาว่าแรงนั่งฝึกล้มปุงล้มปานแล้ว อาท่าไอ้นุ่มมัดหมอกมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจังไดจำมาใส่เบิดทุกอย่าง การฝึกมันก็ธรรมดาใส่ไม้ลังเดียวมันก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อย แต่ป่านนั้นก็ยังว่าหลาบอยู่ หาตักกี่ยกกี่ย่าง เหตุการณ์เหตุงานแล้วก็สวมวิญญาณจอมยุทธคือเก่า ชะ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  อาชีพของเราก็ตักขี้ย่างจูดขี้ย่างขายนี่ละ ดาบขี้เมียงก็บ่เคยห่างจักเทียพกเป็นประจำย่างไปนำทางแล้วก็จมก็เว้าไปฝึกวิทยายุทธไป คนเห็นเขาเจ้าก็มันใส่ตัวหรอแกล้งตัวบาดที่ดึกไม่แกล้งขี้ใส่ คาบได้เสย
อาวุธลับไปว่าเหม็นคือฉี่แต่ว่า
เข้าปากเสยบาดดิฮะ สมกับจอมยุทธอีหลี เงินมึงแล้วบาดอยู่แต่โอ๊ย